เจ้าหน้าที่ตำรวจถูกยิงตายจำไม่ได้อะ ไปล้อมสถานีตำรวจดินแดงนี่นะครับปลุกระดมว่าผมอยู่ที่นั่น ผมจะโง่ไปถึงขนาดให้มันล้อมเล่นอยู่แถวนั้นน่ะ แต่ว่าโดยวิธีการกันแล้วครับ เรื่องทุกเรื่องนั้นที่หยิบเข้ามาป่วนเนี่ยนะครับไม่ว่ากรณีผู้ตรวจการแผ่นดินยันกกตนั้น ไม่ธรรมดาหรอกครับ ที่ผมวิพากษ์วิจารณ์กันเอาไว้ว่าเจตนา เพื่อให้เกิดสถานการณ์เนี่ยนะครับเกิดความวุ่นวาย เพราะร่างรัฐธรรมนูญแบบนี้ครับ ต่อให้ใครก็ไปพูด อย่าว่าเนี่ยนะครับ นักศึกษารอดอเลยครับ ขนกันไปหมดเลย ประชาชนเวลานี้ครับ มันไม่ได้โง่ถึงขนาดที่ว่าไม่รับรู้อะไรเลย โลกโซเชียลมีเดียนี่นะครับและก็ทีวีผ่านดาวเทียม หรือจะเป็นดิจิตอล ต่างก็ไปถึงทุกครอบครัวกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนในวันนี้ครับรับรู้เรื่องประชาธิปไตยมันไม่ใช่เรื่องเมื่อแปดสิบสี่ปีที่แล้ว ว่าที่ใครจะไปบิดเบือนอะไรกันก็ได้ เพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความก็คือว่า อยู่ดีๆกกตเนี่ยนะครับ อ้างว่าประชุมลับกันแท้ๆ ประธานกกตก็บอกว่าไม่ทราบว่าหลุดมาได้อย่างไร ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะครับ นายศรีราชาก็ นำผลวินิจฉัยส่งไปยังนายไพบูลย์นิติตะวัน และเครือข่ายนะครับก็รับกันเป็นทาง เพราะฉะนั้นผมบอกกับพี่น้องได้เลยว่าที่บอกว่าดาวมฤตยูทับดวงเมืองนั้นเนี่ย ก็เริ่มสำแดงกันแล้ว ว่าสิ่งเหล่านี้ครับที่ต้องการหยิบยกปัญหาให้เกิดขึ้นความวุ่นวายเกิดขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็เสนอประเด็นเนี่ยนะครับที่มันโลดโผน เรื่องสวมาจากการแต่งตั้งให้อำนาจเลือกนายกด้วยเอ้า ให้ประชาชนโมโหลืมหิวหรือไงไม่ทราบได้ แต่ผมบอกว่ามันจะไม่โมโหลืมหิวอะ แต่มันจะกลายเป็นโมโหหิวอะ เพราะว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีหัวข้อว่าและประชาชนเขาจะอยู่กันอย่างไร ภัยก็แล้ง นะครับรายได้ไม่มีมีแต่รายจ่าย ร้านข้าวแกงยังเจ๊งอ่ะ สภาพการแบบนี้ครับไม่มีใครพูดถึงหนทางการแก้ไขปัญหาของพวกเขา ที่พูดไปพูดมาพูดมาพูดไปว่าจะอยู่ต่อไปกันยังไง ว่าจะเฉลี่ยอำนาจกันอย่างไร ยื้ออำนาจกันต่อไปอย่างไรมีอยู่เท่านี้ และก็แต่ละฝ่ายเนี่ยนะครับ ก็พยายามจะโชว์ตัวเพราะว่าได้เวลาแล้วนี่ คนที่พูดเรื่องสนามบินเนี่ยนะครับสุวรรณภูมิเรา ตอนคมช.ยึดอำนาจสิบเก้ากันยายนสี่เก้าเนี่ย ได้รับการแต่งตั้งเป็นอะไรมากมายในขณะนั้น ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าอดีตนายกทักษิณ ถูกเชิญพูดในมหาลัยเล็กๆไม่เป็นที่รู้จักในสหรัฐ แล้วถามจริงอะ แล้วคุณรู้จักได้ไงว่าเขาไม่รู้จักอะ ก็คุณยังรู้จักคุณรู้จักว่าเขาไม่รู้จัก และจำไม่ได้แล้วครับ ภาพสุดท้ายเนี่ยนะครับในสมัยคมช.ไอ้หน้าไหนที่มาร่ำไห้ ว่าผิดไปแล้วที่พูดว่าสนามบินสุวรรณภูมิร้าวนะ จำหน้าตัวเองไม่ได้แล้วครับลองไปค้นทีวีดูสิครับ ไอ้หน้าแบบนี้หรือเปล่า นี่ถ้าต่างประเทศเขาเชื่อใครจะมาบิน เข้ามายังประเทศไทย ประโคมผมข่าวห้องน้ำก็ไม่พอ คนมันแห่ไปดูอย่างงานวัดสนามบิน เพราะเขาคำนวณโดยสภาพการเนี่ยนะครับมันปกติ วันนั้นเนี่ยครับเอารถสุขาเพิ่มไปเลยครับเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการโดยสารแต่ไปดูสนามบิน เพราะเพิ่งเปิดใหม่ รันเวย์ร้าวโอ้โหไปจี้จะเป็นจะตายได้ ต่อมาภายหลังก็มาร่ำไห้ คือทั้งหมดผมเองก็เห็นว่าเวลานี้ เวลานี้ก็พยายามจะสำแดงเนี่ยนะครับ เสนอหน้าเพราะเห็นแล้วครับ ว่าใครเนี่ยนะครับมีลักษณะเช่นนี้ ก็จะเติบโตในบรรยากาศเช่นนี้ และก็มีความหวังว่าบรรยากาศแบบนี้ จะต้องมีต่อไป พืชบางจำพวกมีความเชื่อว่า จะงดงามในวันนี้นะครับ ที่มีความมืดหรือว่างดงามในยุคมืด ไอ้พวกนี้ไม่ต้องการแสงสว่าง เพราะถ้าแสงสว่างเนี่ยครับคนเหล่านี้ไม่มีที่ยืนแล้วครับ เห็นหน้าชาวบ้านก็ไม่เลือก เนี่ยเอาแต่ละคนเนี่ยนะครับ ลองไปหาเสียงเลือกตั้งดูสิครับ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ไม่ต้องการเนี่ยนะครับ ให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยที่ถูกต้อง ต้องการให้บรรยากาศของประเทศอึมครึมอึมครึม ไม่เป็นประชาธิปไตย มีความขัดแย้งจากการไม่เป็นประชาธิปไตย แล้วคนเหล่านี้ก็จะมีความสำคัญ เพราะฉะนั้นผมยังบอกว่า เราเองเนี่ยนะครับเดินกันมาถึงขนาดนี้ เพียงแค่รอวันที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง ประเทศก็จะได้เริ่มต้นนับหนึ่งกันได้ เพราะชัดเจนแล้วว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้นั้น ขณะที่ยังเนี่ยนะครับไม่ได้มีการปรับร่างเนี่ยนะครับก็ปางตายแล้ว ว่าไม่เป็นประชาธิปไตย และไอ้ที่เสนอเพิ่มเข้าไปใหม่นั้นเนี่ย เป็นเผด็จการติดเทอร์โบเลย เป็นเผด็จการยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับอย่าเสียเวลาเลยครับ ก็ประกาศชัดว่าข้าพเจ้าจะอยู่ต่ออยู่แบบเบื่ออยู่แบบไม่อยากอยู่อยู่แบบคนไร้ค่านี่แหละครับจะได้อยู่ต่อกัน ผมเองก็บอกเลยว่า อย่างนั้นก็ตรงไปตรงมาก็อยู่กันไปเป็นชาติเลยเอา ถ้าต้องการชาติหน้าอีกนี่นะครับ ผมจะขอเผื่อไว้กับคนในชาติหน้า เพราะฉะนั้นนะครับหลักใหญ่ก็อยู่ตรงนี้ นะครับแทนที่ว่าเวลานี้นั้นเนี่ยนะครับ จะไล่ให้บรรดารัฐมนตรี ลงพื้นที่เนี่ยครับที่ประสบภัยแล้ง ไปรับฟังปัญหาของประชาชนว่าอะไรที่รัฐพึงจะช่วยเหลือได้ มากระจุกอยู่ในทำเนียบนั่นแหละครับและก็กระจุกอยู่ตามกระทรวงต่างๆมีรัฐมนตรีลงพื้นที่กี่คนเอา ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีสั่งให้ไก่อูมาแถลงบอกว่ารัฐมนตรีลงพื้นที่ มีใครเชื่อท่านบ้าง แล้วกรณีการทุจริตนะครับในการขุดบ่อบาดาลที่ท่านสนใจ แล้วทำไมไม่สนใจครับกรณี องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยนะครับที่ใช้งบประมาณของ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย และผู้อำนวยการเนี่ยครับเขาก็สารภาพแล้ว ว่าองค์การทหารผ่านศึกไม่มีเครื่องมือนะครับและเครื่องมือไม่มีเจ้าหน้าที่เขาจึงจ้างรับเหมาช่วงมันผิดอยู่แล้ว อธิบายยังไงมันก็ผิดเพราะว่าระเบียบชัดว่าให้เหมาช่วงไม่ได้ ท่านพบการทุจริตเรื่องบ่อบาดาล แต่ไม่พูดองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเลย สำนักข่าวอิสรารายละเอียดทุกวัน แค่สำนักข่าวอิสราครับกลุ่มธรรมาภิบาลเนี่ยนะครับที่เขาเผยแพร่กันทุกวันเนี่ย ความผิดทนโทษ ความผิดชัดเจน ไม่เห็น แต่กรณีเนี่ยนะครับที่ผมจะบอกเนี่ยนะครับว่า ถ้าไม่มีการทุจริตเนี่ยนะครับเรื่องขุดลอกเนี่ย วันนี้เกิดภัยแล้งเนี่ย น้ำในลำคลองน้ำในแม่น้ำไม่มี ถ้าไม่ขุดลอกวันนี้เนี่ยนะครับรอจนกระทั่งมีน้ำและก็ขุดแล้วก็ไปโกงกันอีกเนี่ย ทำไมไม่เปลี่ยนวิธีคิดกันใหม่ล่ะครับไหนเข้ามาปราบโกงล่ะครับ ไม่ขุดวันนี้แหละครับจะรู้ว่ามันขุดจริงหรือเปล่า เพราะจ้วงในน้ำไม่ใครเห็นนะ ทำท่าจ้วงแบบนั้นเนี่ยนะครับ ขุดเฉพาะไอ้ตรงที่จะไปวัด ตรงกลางนูนน่ะ หลังเต่าอ่ะ แต่ว่าถ้าขุดในหน้าแล้งเนี่ยนะครับ เวลาสองสามเดือนต่อไปนี้เนี่ย จัดการไอ้ที่ทำมาหากินที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเสีย และทำอะไรเนี่ยนะครับที่คนมันจะได้จดจำ ภัยแล้งขนาดนี้ครับบางรัฐบาลเจอน้ำท่วม นั่นแก้ไขเพื่อเอาน้ำออก แต่รัฐบาลท่านเนี่ยนะครับ เจอปัญหาน้ำแล้ง จะได้ขุดลอกเพื่อนนี่นะครับจะได้เก็บน้ำ ได้มากขึ้น กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยนะครับที่ท่านสงสัยเรื่องการทุจริตที่ท่านไปตรวจเนี่ยนะครับบอกว่าท่านรู้แล้วเนี่ย ผมจะบอกท่านอย่างหนึ่งเพื่อจะเป็นประโยชน์นะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมือง มีลูกชายเนี่ยครับขององคมนตรีท่านหนึ่ง มีความสามารถเรื่อง การนำน้ำบนดิน ลงไปใต้ดินเพื่อเติมน้ำบาดาลให้เกิดความสมดุล เพื่อไม่ให้เกิดแผ่นดินทรุด นี่ข้างบนแห้งข้างล่างแห้งท่านลองดูครับถนน แถบเนี่ยนะครับปทุมอยุธยา แถบหนองเสือนะครับที่ทรุดลงไป สองสาม เมตรแหละ เพราะน้ำบาดาลไม่มี แล้ววันนี้ขณะเกิดภัยแล้งเนี่ยนะครับคนก็ไปดูดน้ำบาดาล และเมื่อน้ำบาดาลมันขาดมันก็ทรุดเข้าไป มันจะไม่มีช่องว่างของการใส่น้ำ ถึงไหนนะครับท่านจะตามเรื่องนี้กันอยู่แล้วครับ ความจริงกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยเขาต้องรู้ว่า ทฤษฎีการเติมน้ำโดยไม่ใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ย เมื่อเวลาน้ำข้างบนล้น เติมเนี่ยนะครับสร้างความสมดุลรักษากรมทรัพยากรน้ำบาดาล เวลานี้เรามีหน่วยงานครับทรัพยากรน้ำ นี่ดูแลแม่น้ำลำคลอง ทรัพยากรน้ำบาดาลดูแลน้ำใต้ดิน ชลประทานนะครับดูแลแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นจากการสร้าง แต่ว่ากรมทรัพยากรธรรมชาตินะ โดยเฉพาะในกรมทรัพยากรน้ำบาดาล มันไม่ได้มีเพียงแค่หน้าที่เรื่องการขุดนะ เจาะน้ำบาดาล กรุงเทพถ้าลองไปดูครับแต่ละจุดข้อมูลเนี่ยนะครับดินทรุดกันเป็นเม็ดสองเม็ด เขาจึงห้ามไม่ให้สูบน้ำบาดาลเนี่ยครับ ยกเว้นบริษัทเนี่ยนะครับที่ผลิตเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยนะครับ ยังให้อยู่ ผมก็ถามเวลานั้นว่าทำไมให้บริษัทเหล่านี้อยู่ก็บอกว่า บริษัทเหล่านี้ใช้น้ำประปามาผลิตไม่ได้เพราะ มีคลอรีน ยังมีการตั้งปั๊มเนี่ยนะครับไม่ว่าเนี่ยนะครับโรงงานใดก็ตามนะครับที่ผลิตเครื่องดื่ม ชูกำลังทั้งหลายครับแถวแถวข้างรามนี่ก็ขุดอยู่ เจาะน้ำบาดาลนะครับ แต่ว่าเอกชนเนี่ยเขาห้ามหมดแล้ว แต่ว่าเวลานี้ครับต่างจังหวัดที่สูบกันหนัก และดินมันก็ทรุด ทรุดสองสามเมตรนั้นเนี่ยนะครับ นอกจากเนี่ยนะครับการเตรียมการศึกษารอหน้าน้ำล้นเติมน้ำบาดาล ขุดลอกแม่น้ำคูคลอง ไม่มีตังค์ก็ให้คนมาประมูลเอาทรายไป แต่ถ้ามีตังค์ครับจัดการการทุจริตที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ย มีตังค์เหลือเฟือครับ และประชาชนก็พอจะมีความหวังว่า ฤดูน้ำหน้าเราจะมีน้ำเพียงพอ